สวัสดีค่ะก้อย BAANYA GARDEN นะคะ วันนี้มาอัปเดตมาที่สวนกันเหมือนเดิมนะคะ ก็ค่าจะส่งเหมือนเดิมเลยเมาเมาหนึ่งร้อยบาทจะกี่กระถางก็ได้นะคะหนึ่งร้อยเนาะจะส่งปอนอ อี เอ็ม เอส นะคะ ยังไม่มีเก็บปลายทางเนาะก็เบอร์โทรติดต่อแม่ค้าเหมือนเดิมเลย ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สาม เจ็ด นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ วันนี้ไม้อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม้ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นเนาะไม้ก็จะเริ่มติดตัวช้านิดนึงนะคะ พอดีบางตัวไม้ทำเองบ้าง บางตัวรับเข้ามาเนาะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้รับไม้ใหม่เข้ามาเท่าไหร่จะพยายามทำไม้ตัวเองแล้วก็มาปล่อยให้พี่ๆเบาๆกันเนาะเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่ามีอะไรที่พอมาใหม่บ้างนะคะ มากันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นอ่าอะไรอะ Golden Dragon นะคะ อันนี้จะเป็นมังกรด่างด่างขาวเนาะ เป็นมังกรเนาะ มังกรอันเนี้ยใบมันเสียก่อนหน้านี้หนูเคยเอาขึ้นแล้วแหละ แล้วคราวนี้ใบมันเสียหนูก็เลยไม่ได้เอาขึ้นเนาะ อันเนี้ยใบใหม่มาฮาร์ปเลย กระถางนี้ขอที่หกร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้หนูปล่อยเซลล์แบบราคาตำหนิเนาะหกร้อยห้าสิบนะคะ ไม้ยอดนะคะ ก่อนหน้านี้มันมีสองใบหลุดไปเนาะอันนี้หนูเอามาเลี้ยงใหม่ แล้วก็ใบใหม่มาอย่างนี้เลยหกร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็มากันที่ Green Congo Hybrid นะคะ Green Congo Hybrid หนึ่งร้อยห้าสิบ กระถางเล็กไซส์หน้าสี่เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็กระถางใหญ่อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะ ต้นใหญ่ๆเลยกระถางหน้าแปดนะสองร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็จะมีออมเพชร ออมเพชรนี้วางข้อสองสองข้อนะ มีอยู่สองยอดนะคะ ออมเพชรเนาะ วางข้อ อันนี้หนูขอแปดสิบบาทละกันเนาะ เอาไปให้พี่ๆแบบไปแยก ไปแยกเอาก็ได้ ไปแยกเนาะ แต่เอาไว้เลี้ยงฟอร์มกอก็สวยนะคะ แบบด่างแบบนี้เลย ด่างสวยเลยแปดสิบบาทนะ แล้วก็กุ้งมาโย กุ้งมาโย อันนี้ใบใหม่ล่าสุดเนาะ อันนี้ใบมันหลุดเนาะเดิมหนูว่าปล่อยอยู่ที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้หนูให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทเนาะ พี่ๆไปเลี้ยงต่อได้เลยสองร้อยห้าสิบนะ กุ้งมาโยนะคะ กุ้งเอ็กกับมาโยเนาะ อ่า อันนี้ก็ Pink Princess ลาย Galaxy เนาะ นี้วันนี้หนูเซลให้เลย จากสองร้อยห้าสิบเหลือสองร้อยนะ สวยๆแบบนี้เลยสีชมพูเลยยิ่งเข้าหนาวเขาก็จะยิ่งชมพูนะคะ ไม้อากาศเริ่มเย็นเนาะ แล้วก็มากันที่ อันนี้ อะไรอะ อ่า ตีนเป็ดเนาะ เป็นกิบุเอยบีโกเนียเนาะ อ่า จากสามร้อยห้าสิบ เอาไปสามร้อยนะคะ ไปเลี้ยงต่อเนาะ ใบอาจจะแห้งๆหน่อย เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันแห้งนะคะ บางทีน้ำ น้ำอาจจะไม่ถึงแต่มีความชื้นอยู่ สองร้อย เอ้ย สามร้อยนะคะ จากสามร้อยห้าสิบเนาะ วันนี้มาเซลให้เลย อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบเป็นฟอร์มกอแล้ว ขายตั้งแต่ยังไม่เป็นฟอร์มกอจนเป็นฟอร์มกอเนาะ ขอที่สามร้อยนะคะ ถ้าไม่ไม่ไปจริงๆ หนูต้องทำจำนวนแล้วแหละ จะได้มาปล่อยเบาๆเนาะ แล้วก็มาจินนี่ ตัวนี้จินนี่เขียวนะคะ ตัวนี้จินนี่เขียวใบหนาๆเลยแบบเนี้ย เลี้ยงแบบเนี้ย ไม่ต้องกลัวว่าใบจะช้ำ แต่ใบเขาสวยนะคะ อันนี้ขอที่หนึ่งร้อยเนาะ จินนี่ จินนี่เขียวหนึ่งร้อย เอาไปประดับห้องอยู่ในบ้านได้นะคะ แบบนี้เนาะ หนูแนะนำถ้าอยากเอาไปแต่งห้องแต่งหรือเลี้ยงบนคอนโดหรือเลี้ยงในอพาร์ตเมนต์เนาะ หนูแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่า ถ้าเป็นตัวด่างยังไงเขาก็ต้องการแดดเนาะ อันนี้เขียวๆเงี้ยไปตั้งมุมห้องโอ้ยสวยมากเลย เอาขึ้นหลักขึ้นเสาสักหน่อยเนาะ รากเดินดีแล้วนะคะ อันนี้ขอที่หนึ่งร้อยเนาะ แล้วก็มาที่ กวักแม่ทองคำนะคะ ยังอยู่นะหนึ่งร้อย กระถางที่หนึ่ง หนึ่งร้อยกระถางที่สองเนาะ กวักแม่ทองคำนะ กระถางละหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ฟิโลหูช้างนะคะ ฟิโลหูช้างสามร้อยห้าสิบนะคะ ใบใหม่มาแล้วสวยมาก ตัวเนี้ยไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องรดน้ำบ่อย ถ้ารดน้ำบ่อยใบเขาจะช้ำน้ำนะคะ อันนี้หนูเลี้ยงแบบแห้งๆเลย ถ้าน้ำเยอะอะเน่าแน่นอน อ่า อันนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ ฟิโลหูช้างเนาะ ลายสวยมาก แอบห่วงไว้อยู่นะเนี่ย เพราะมันสวย สามร้อยห้าสิบนะคะ แล้วต่อมาที่ไทคอน ไทคอนตัวนี้เป็นไม้วางข้อ เป็นไม้วางข้อนะคะ ไม้วางข้อรากทะลุแล้ว อันนี้เอาไปเลี้ยงต่อนะ หนูให้เป็นราคาเลี้ยงต่อเลยหนึ่งร้อยบาท ไทคอนหนึ่งร้อยเนาะ ไม้หนูทำเอง หนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็มากันที่ตัวเนี้ยมันเป็น พี่นาคด่างหลุดนะคะ หนูว่าวางใบสองใบแล้วมันหลุดเนาะ อันนี้ขอที่หนึ่งร้อย ห้าสิบแล้วกัน หนูขอ ค่าค่าแพ็คค่า ค่ะอันมันอยู่ในกระถางหน้าแปดเนาะอันนี้เอาไปเลี้ยงต่อได้เลยเลี้ยงเขียวๆก็สวยนะ แต่อันนี้มันหลุดแล้วอ่ะหนูไม่รับประกันว่าเขาจะกลับมาหรือไม่กลับมาเนาะนี่เอาไปราคาที่แบบไปเลี้ยงเลี้ยงแบบเล่นๆเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะตอนแรกหนูขายอยู่สามร้อยนะ มันมีอีกหนึ่งตาอยู่ข้างล่างนะหนูไม่แน่ใจว่า มัน มันยุบไปแล้วหรือยัง อันนี้เป็นฟิโลไวโอลีนเนาะ ไวโอลีนที่ หนึ่งร้อยเหมือนกัน อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยเนาะกระถางหน้าหกนะคะเอาไปเลี้ยงเล่นเพราะว่าอันเนี้ยมันหลุด อันนี้ก็กลับมาด่างอยู่นะ อันนี้ อันนี้ใบมีตำหนิเนาะหนึ่งร้อยฟิโลไวไวโอลีนนะคะ แล้วก็ มากันที่อันนี้ตัวอะไรนะ กินเอ Red Congo Dwarf นะคะหรือ Red Congo Red Congo แคะเนาะ ตอนแรกอะหนูเคยขายอยู่ที่สามร้อยหรือสี่ร้อยนี่แหละวันนี้เอาไปเลยแบบ กระถางต้นมันเล็กเนาะ อันนี้ขอที่สองร้อย แล้วก็มาที่โดเมติคัมมีโดเมติคัมมาหนึ่งต้นนะ รากเดินดีแล้วแล้วใบใหม่ก็ด่างนะคะ โดเมสขอที่หนึ่งร้อยค่ะ อาจจะรกนิดนึงเนาะ อันนี้กางเขนกางเขนด่างนะคะด่างเหลืองเนาะ ด่างทุกใบใบอาจจะมีตำหนิบ้างอันนี้รอยใหม่มาแล้ว ขอที่หนึ่งพันสองร้อยนะ แล้วก็จะมี อ่าอะคูมิตาต้ามอสเลตนะมีสองร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แล้วต่อมากันที่เสน่ห์จันดำก่อนละกันเป็นไม้ตอเนาะ ไม้ยอดแหละแล้วมันยุบไปแล้วมันก็แทงขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเสน่ห์จันดำนะคะ แล้วก็กวักลายหินอ่อน อยู่ในกระถางหน้าสาม อันนี้ขอหนึ่งร้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นด่างอัลโบอัลโบวางวางวางท่อนเนาะ มีอยู่สามต้น เริ่มเปิดขาวแล้วนะอันนี้ก็ขอที่หนึ่งร้อยละกันค่ะหนึ่งร้อยเนาะแต่ที่จริงอะแม่หนูเอามาหั่นอะ เขียวเดี๋ยวเขา เอาโบเอตัวโบมันจะเป็นแบบนี้แหละแรกๆเราหั่นน่าจะเข้าเขียวก่อนแล้วมันจะค่อยๆเปิดเนาะ นี่หนูรอนานมากกว่าจะเปิด แล้วก็มากวักพระพรหม ป่าด่างนะคะอันนี้ขอที่แปดสิบเนาะแปดสิบ แล้วก็มากอลิก้านแบนกอลิก้านแบนอยู่ในกระถางหน้าห้านะคะ ถางหน้าห้าเนาะ กระถางหน้าห้าอยู่ที่ หนูขอที่ ห้าสิบบาทพออันเนี้ย ห้าสิบบาทจะหมดแล้วจะเดี๋ยวต่อไปต้องเก็บทำแล้วเพราะที่ที่ทำไว้หมดเลย แล้วต่อมากันที่ฟิโลมะละกอเนาะนี่ใบใหม่ล่าสุดนะ หนูขอที่หนึ่งพันสองร้อยนะคะ สวยมากยิ่งสวยยิ่งใหญ่ยิ่งสวยนี้สีกำลังแบบนี้หนูเลี้ยงร่มไปหน่อยมัน ก็เลยสีกลืนๆเนาะ หนึ่งพันสองร้อยแล้วก็มากันที่พี่นาคเนาะพี่นาคอันเนี้ยใบนี้หลุด ใบหลุดหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะหลุดแหละ นี้หนูขอที่ห้าร้อย นี้หนูซื้อเข้ามาเนาะไม่ใช่ไม้ตัวเอง ขอราคาทุนเลยห้าร้อย แล้วก็มากันที่เลกาซี่นะคะหลอดใหม่มาแล้วสองพันห้า แล้วต่อมากันที่มอนมินนะคะมอนมินไม้ยอดสี่ใบนะ มีใบใหม่ล่าสุดเนาะนี้หนูขอหนึ่งพันนะคะใบใหญ่มาก ใบเริ่มใหญ่แล้ว ขอที่หนึ่งพันนะคะ มอนมินเนาะหนึ่งพัน ฟิโลมะละกอ อันนี้ขอที่หนึ่งพันนะคะ อันนี้ขอที่หนึ่งพันหลุดด่างหลุดด่าง แล้วก็มากันที่กุ้งกล้ามเกี้ยงเนาะพันสอง กุ้งกล้ามเกี้ยงพันสอง แล้วก็ อ่าดาบเงิน Silver Sword อยู่อยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยนะคะไซส์ใหญ่แล้วนะ แล้วก็มาที่อ่า อะไรนะมอนกระดูกหนึ่งพันห้าร้อยนะคะ แล้วก็มากันที่ ก้านส้มหลุดด่างสองใบสามใบ หลุดด่างสามใบนะคะ เป็นไม้ไม้ฟอร์มกอแล้วเนาะ หนึ่งพันสามร้อยนะ แล้วก็มากันที่อันเนี้ยแม่พันธุ์เลย ไซส์ใหญ่มากอยู่ในกระถางหน้าแปดนะ อย่างนี้เลยหนูไม่ไม่ไม่อยากยก อย่างนี้เลยอันนี้ขอที่หนึ่งพันห้าร้อยนะคะ กวักกวักพระพรหมอินโดก้านแดงนะตัวนี้ยังมีราคาอยู่เนาะเขาสวยมากหนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็มาต่อกันที่ ตัวนี้เอาตรงนี้ดีกว่า หนึ่งร้อยนะคะเป็นเน่าวาคริสตาเลนัมนะ หนึ่งร้อย นี่ก็จะเป็นไม้เล็กๆเนาะถ้าพี่คนไหนสนใจ ถามได้เนาะ อยู่ในกระถางหน้าสี่ ตัวนี้จะเป็นเล็บคุดด่าง เล็บคุดด่าง สามห้าสามกระถางร้อยนะอันนี้ก็ Silver Sword สามห้าสามกระถางร้อยเหมือนกันเนาะ Silver Sword ตัวนี้ไม่ด่างนะตัวนี้ตัวธรรมดานะคะ ตัวนี้กวักพระพรหมอินโดเหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นก้านเขียวตัวเนี้ยยังไม่มีจำนวนหนูให้ดูก่อนเขาสวยเหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นก้านเขียวนะตัวใหญ่มาก ใบใหญ่มาก แล้วก็มากันที่ไม้ในตำนาน ไหลขาวห้าสิบบาท ใครยังไม่มีก็เอาไปเลี้ยงต่อได้นะ แล้วก็มากันที่โชคเก้าชั้นเนาะโชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นสี่ร้อยห้าสิบนะใบเริ่มสวยแล้ว ใบเริ่มสวยแล้วสี่ร้อยห้าสิบนะคะ แล้วต่อมากันที่หมวดกวักบ้างเนาะ หมวดกวักนะคะอันนี้เป็นเลมอนนะวางใบนะคะ สี่ร้อยห้าสิบนะคะสามจุดเกิดนะสี่ร้อยห้าสิบ ถ้า ไม่ มีลูกค้าขอดูละเขาไม่มั่นใจว่าเป็นเลมอนหรือเปล่าถ้าไม่มั่นใจว่าเป็นเลมอนก็ยังไม่ต้องเอาไปนะคะ สี่ร้อยห้าสิบเนาะเพราะหนูได้มานามเลมอนเพราะส่วนนี้หนูเอาประจำ แล้วก็ มาต่อที่กวักด่างเหลืองนะคะสามร้อยห้าสิบเนาะวางกิ่งกิ่งวางตัวนี้ แล้วก็แทงหน่อมาแล้วแทงหน่อมาอีกหนึ่งหน่อนะ สามร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็กวักขาไก่ดะ เชื้อด่างตัวนี้แปดร้อย กำลังแบบกลางใบละเอามา หนูก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะด่างไหม <laughs> ถ้าด่างหนูไม่ได้ปล่อยแล้วนะราคาเนี้ย แปดร้อยเหลือกระถางเดียวนะแล้วก็ไก่ดำไก่ดำนะคะ ไก่ดำจะอยู่ที่สามร้อยนะคะ เหลืออยู่สองกระถางเนาะอันนี้หมดรุ่นละ แล้วต่อมากันที่อันนี้เลมอนนะคะเลมอนเลมอนมีรากมีหัวแล้วแน่นอนหัวแบบตุ่มๆอย่างนี้เลยหกร้อยห้าสิบนะ แล้วก็มา ยอดทองเกาหลีหรือโอกิโบโน่เนาะ สามร้อยห้าสิบนะคะอันนี้ฟอร์มกอนะ ฟอร์มกระถางหน้าแปดเนาะมีมาสองกระถางวันนี้เพิ่งมาวันนี้เลย สามร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็มากันที่ปุ๊กปิ๊กเชื้อด่างเนาะกระถางหน้าหกอ่ะหนูปล่อยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบใช่ไหมวันนี้หนูเซลให้เลยวันนี้หนูปล่อยอยู่ที่กระถางละสองร้อยนะคะ สองร้อยเนาะอันนี้กระถางที่หนึ่งกระถางที่สอง กระถางที่สามกระถางที่สี่นะคะ แล้วก็มากันที่ยอดทองโอกิโบโน่เหมือนกันนะ อันนี้ร้อยร้อยยี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปุ๊กปิ๊กเชื้อด่างกระถางเล็กเนาะหนึ่งร้อยนะคะ เหลืออยู่สามกระถางนะ แล้วก็กวักด่างเหลืองอันนี้หนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้ ดำด่างนะ อันเนี้ยฝ่ายไซส์แม่เลย ปล่อยที่หมื่นสองนะ แล้วก็อันนี้เป็นดำ ดำอยู่ในกระถางหน้าหกดำด่างเหมือนกันเนาะ อันนี้เขาเปิดเผือกมา อันนี้ขอที่หนึ่งพันแปดร้อยนะ แล้วก็มีดำด่างเหลืองเนาะ หนูอาจจะไปไวนิดนึงเนาะ ถ้าพี่พี่คนไหนสนใจทักมาถามได้นะคะ ดำด่างเหลืองหนึ่งพันแปดร้อยเนาะ แล้วก็มากันที่ดำด่างเหมือนกัน ดำด่าง ตัวนี้ดำด่างชมพูนะคะ นี่มาหลังใบ ใบใหม่มากำลังเข้าสีแล้วนั้นหนึ่งพันแปดร้อยเหมือนกัน อันเนี้ยหนูปล่อยให้เลยที่สองพันนะคะ มีสองกระถางเนาะ เป็นแคะ แคะเชื้อ มันยังไม่เปิดด่าง แต่เขามีกอกอใหญ่แล้วเหมือนกันเนาะ กอใหญ่แล้วเหมือนกัน แล้วก็นี่ตัวใบวาง ตัวใบวางนะคะ ตัวใบวางด่างนะ แต่เขายังไม่เปิดด่างเนาะ หนูปล่อยที่สองพันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เปิดด่างมาแล้ว รอกัดสีนะคะ อยู่ที่สองพันห้าเนาะ มีสองกระถางนะคะ มีสองกระถางเนาะ อ่า อันนี้ก็คร่าวๆ อันนี้ที่หนูตั้งแม่ไว้เนาะ แล้วก็จะมีตัวด่างเหลือง ตัวด่างเหลืองสวยๆเลยวางใบหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ หนึ่งกระถางที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบกระถางที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบกระถางที่สาม หนึ่งร้อยห้าสิบกระถางที่สี่เนาะ แล้วก็มีกระถางนี้ขอที่สองร้อยนะคะ แล้วก็จะมีดำตัวเนี้ยหนูไม่แน่ใจว่าเป็นดำกลายหรือเปล่า เพราะหนูเอามาเลี้ยงนานแล้ว แล้วก็เกิดเป็นพุ่มเนาะ นี้หนูขอกระถางละห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็อันนี้ดำด่างส้มมีหน่อแล้วหนูคุยดูนะ คุยคุยดูแล้วว่ามีหน่อแล้ว อันนี้ขอที่หนึ่งพันบาทนะคะ ขอที่หนึ่งพันเนาะ ตัวนี้ก็ยอดทองโอกิโบโน่เหมือนกันเนาะ กระถางเล็กหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะ เนี่ยแตกมาเป็นแบบนี้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ